ทุกๆคนครับทุกคนทำ quest รายสัปดาห์เสร็จหรือยังครับผมเสร็จตั้งแต่วันแรกที่ quest รายสัปดาห์มัน reset มาเลยนะครับคนบอกเลยว่ารถคันนี้ แอล อาร์ ซี Extreme เนี่ยแม่งกากกว่าสัปดาห์ที่แล้วอีกนะทุกคนบอกเลยว่ามันไม่ไหวอ่ะมันวิ่งไม่ไหวผมจูนแล้วยังไงแม่งก็วิ่งได้ประมาณ สี่ร้อย อ่ะมันอยู่ได้แค่ สี่ร้อย แต่ถ้าความเร็วสูงสุดก็น่าจะประมาณ หกร้อย กว่าๆนะทุกคนผมไม่รู้ว่าสูงสุดเท่าไหร่แต่ผมตั้งไว้ให้ เจ็ดร้อย รถคันนี้เอ้ยรถรถกระบะอันเนี้ยมันก็กากมากเลยทุกคนผมไม่ทำคลิปดีกว่ารถกระบะอันเนี้ยไปงั้นมาดูกันไปผมจูนอะไรบ้างคันนี้อ่าเสียงก็เท่แล้ว ไม่ต้องแต่งเครื่องนะทุกคน ดูกันผมจูนอะไรบ้างเครื่องยนต์เดิม ลูกสูบของรถแข่งของรถแข่งหมดเลยนะครับนี่ของรถแข่งหมดเลยดูให้ทันนะครับดูไม่ทันกดหยุดเลยไปอย่างไวนะครับได้แรงม้าทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้านะทุกคนถือว่าน้อยมากนะ อืมในเกมและสำหรับในเกมถือว่าน้อยมากสำหรับ ซีซั่นที่แล้วถือว่ารถดีมากๆชุดแต่งมีอะไรบ้างชุดแต่งแต่งได้เยอะเลยนะทุกคนดูดิมีหลายอย่างมี Headling Cover แต่งได้สติกเกอร์นี้น่าของเดิม อ่ามี Locate อ่านี่ มีอันนี้ แล้วก็ Livery คือลายลายนี้เลยแต่งได้แล้วก็สปอยเลอร์ผมรู้สึกเหมือนเขาจะให้สปอยเลอร์อันนี้มาด้วยมั้งนี่อันนี้คืออันสปอยเลอร์อันใหม่สำหรับรถคันนี้นะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ trailing ก็คืออ่าอันนี้น่าอยู่ไฟท้ายแต่งได้นิดเดียวทุกคนแต่งได้ไม่เยอะเลยครับ ส่วนยางผมใช้เป็นยางรถแข่งนะครับ แล้วก็ โช้คผมใช้เป็นโช้ค custom เหมือนเดิมซึ่งทุกคนจะปรับอะไรก็ได้ครับตามนี้ก็ได้แนะนำแต่ตอนนี้ผมปรับ การองศาการเลี้ยวแล้วให้มัน drop ความเร็วมาก็ประมาณนี้ครับใช้องศาตามผมก็ได้นะครับถ้าทุกคนไม่ถนัดเบรกใช้เป็นเบรกของรถแข่งนะครับเกียร์ผมใช้เป็นเกียร์สิบ speed นะครับปรับตามนี้เลยครับเกียร์สิบ speed ครับใครดู ไม่ทันก็กดหยุดเอานะครับแล้วก็กด apply ทำไมอันนี้ไม่ขึ้นสมัครล่ะ น่าจะเป็นภาษาไทยมันแปลมั่วนะครับทุกคนไปลองไปแข่งกันดีกว่าสักสนามหนึ่ง โอ้เสียง เสียงลั่นเกินเมื่อกี้โอ้โหแทบแตกบอกเลยนะครับทุกคนว่ารถคันนี้มันไม่ได้ดีเหมือนตอนฮาโลวีนนะของตอนฮาโลวีนผมว่าคันนี้ดีมากเลยนะชีต้าโรเตอร์แล้วก็ camo stock นี่ถือว่าเจ๋งอยู่นะโรตารี่อีโวอ๋อผมบอกเลยว่ามันแพ้เจ้าชีต้าโรเตอร์นะทุกคนเหมือนรถฟรีเนี่ยดีสุดแล้วไอ้รถเติมมันเป็นรถเติมนะทุกคนมันซึ่งมันผมมองว่ามันไม่ดีเลยผมลองแล้วมันไม่มันน่าจะแพ้ชีต้าเลยแหละ อ่อนมาก นั่นแหละเดี๋ยวไปลองแข่งถนนให้ดูดีกว่าดูกันว่าคันนี้วิ่งได้ทั้งหมดกี่วินะทุกคนสุดถนน burn ไปเลยสามสองหนึ่ง go โอเกียร์ห้าแล้วเกียร์หกแล้วอยู่ที่ความเร็วสามร้อยกว่าเกียร์เจ็ดอยู่ที่สี่ร้อย เกียร์แปดไหม เกียร์แปดอยู่ที่อะไรเกียร์แปดอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบอ่าทำความเร็วไปทั้งหมดสิบสองวิทุกคนถือว่า ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับทุกคนสำหรับรถคลาสทั่วไป แต่ถ้าเกิดเป็นรถแรงๆอ่ะมันควรจะได้สักสิบวิไงแต่มันได้สิบสองวินะทุกคน จริงๆมันควรจะสู้กับ รถคันนี้ได้เลยนะ มันควรจะสู้กับรถพวกนี้ได้นะ แต่มันสู้เขาไม่ได้ไง หรือว่าใครมีวิธีจูนที่มันดีกว่านี้ก็แบ่งปันกันได้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมจูนแบบโหโคตรปวดหัวแบบจูนนั่งคิดเยอะมากแม่งแบบแม่งไม่ขึ้นสักทีอ่ะ ผมบอกนะทุกคนรถคันนี้ผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะ และยิ่งไอ้เจ้าคันนี้ด้วย เนี่ยไอ้รถอเวนเจอร์เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ไม่ค่อย happy เลยดูดิ แต่งมาไม่ก็ได้แค่เนี้ย โอ้โห คือแต่งมาเพื่อ เสียตังค์ไปแบบ ใช่เหตุเลยอะ ดูดิ เร็วแค่เนี้ย <laughs> เอาไปทำอะไรได้คือเอาไปขับโชว์ ดูดิจะจะสู้แม็กลาเรนได้ไหมไปไป หนึ่งศูนย์ เอ้ยอย่าอย่าแซงเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ว่ะไหวอยู่ว่ะ สี่ร้อยที่เกียร์เจ็ด เกียร์แปดไหม สิบเกียร์ใช้ไม่คุ้มเลยซื้อมาเนี่ย โอ้เวลาเลี้ยวก็จะบินให้ได้เลย ห้าร้อยแล้วห้าร้อยแล้วโอ้กว่าจะขึ้นห้าร้อยนี่เหนื่อยมากเลยนะความเร็วเนี่ย เกียร์เก้าเลยเกียร์เก้าเลยหกร้อยหน่อยหกร้อยโอ้ไม่ถึงอะตัน เราต้องเหยียบ speed trap เพิ่ม หกร้อย โอ้ยเหนื่อยมากขับแล้วเหนื่อยมาคันเนี้ย ดูดิความเร็ว drop ลงเรื่อยๆเลย <laughs> ห้าสิบสองก็ถือว่าโอเคอยู่ครับไม่แย่ไม่แย่ ขออีกสนามหนึ่งได้ไหมทุกคน สนามหนึ่งดีกว่าเอาเอาอะไรดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับรถคันนี้ให้ดูดีกว่าไอ้ไหนอเวนเจอร์ไปไหนแล้ววะอเวนเจอร์อเวนเจอร์ขับไปดูใหม่นี่จูนแล้วนะจูนแบบโอ้โหไม่ได้ตั้งใจจูนด้วยแต่ก็พยายามจูนให้เต็มที่แล้ว อ๋อ ดูดิวิ่งโคตรกาก จะโดนแซงแล้วจะโดนแซงแล้วโอ้ โอ้ยสู้เขาไม่ได้เลยเอามาทำอะไรเนี่ยเอามาเล่นเอามาเล่นออฟโรดเหรอสนามออฟโรดก็ไม่ได้เจ๋งอะไรขนาดนั้นขอสนามหนึ่งพอทุกคนเฮ้ยเขาเอามาแต่งมาว่ะ ไปแล้วไปแล้วไม่มีใครแข่งด้วยเหรอเฮ้ยมาแล้วแม็กลาเรนว่ะ เอ้าออกไปทำไมอ่ะทันไหมน่ะโอเคทัน ไป แม็กลาเรน เหมือนฟันหนูเลยว่ะข้างหน้ามันนะ ยังไงแม็กลาเรนทันไหมทันไหมแม็กลาเรน หนีก่อนหนีก่อน โอ้เหนื่อยมากขับแต่ละกลับขับคันนี้แต่ละทีนี่คือเหนื่อยมากทุกคน โอ้ย ว้ายหลุดโค้ง แม็กลาเรนอยู่ไหนวะแม็กลาเรนตามมาแล้ว หนีหนีติดในตัดหนี โอ้ถ้าเลี้ยวเข้าไปนี่ชนหินบ่อยมากผมกว่าจะช่ำด่านนี้ เอ้ยแม็กลาเรนอย่าอย่าแซง เดี๋ยวในตัดหนีแม็กลาเรนเอาแม็กลาเรนหายไปแล้วออกจากสนามไปแล้วเหรอวะ เบรกเบรกจะได้เหินไม่ไกล ไงถ้าแข่งสองคนนี่คือยังไงก็หมื่นห้าแน่นอนครับถ้าได้ที่หนึ่งวิธีรวยแบบช่ำๆเวลาแข่งรถครับโดยไม่ต้องฟาร์มทุกคนครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนทุกคนหรือเวลาผม live stream เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.